เฮ้ยเฮ้ยจับจับจับโดเรมอนตอนทีวีสัมผัสประสบการณ์จริง
อ่าจริงเหรออยากดูบ้างจังเลย
ต้องขอบอกเลยนะว่ามันสุดยอดมากๆเลยจริงๆนะ
ให้ฉันดูด้วยคนสิแต่งตึงแต่ง
งั้นเลิกเรียนแล้วแวะไปที่บ้านฉันไหมล่ะ
ไปอยู่แล้ว
อืมฉันก็จะไปอะจ้ะ
ตึงตึง
เฮ้ย
อ๋อโนบิตะจ๊ะซึเนโอะบอกว่าวันนี้หลังเลิกเรียนจะพาไปดู ทรี ดี วิดีโอที่บ้านน่ะไปด้วยกันไหมนะจ๊ะโนบิตะ
ทรี ดี งั้นเหรอ
รายการของแบบนี้ก็ยังไม่รู้จักกันเหรอเชย
ก็หมายถึงภาพสามมิติยังไงเล่า
ภาพสามมิติเหรอ
ถ้าหากว่าเราใส่แว่นสามมิติดูหนังจะรู้สึกว่าเหมือนภาพมันพุ่งออกมาจากจอเลยละจ้ะ
ใช่แล้วพุ่งพรวดแบบนี้ไง
ยุ้ย
พูดถึงความสมจริงมันก็ต้องแบบสามมิตินี่แหละสุดยอด
นะไปดูด้วยกันนะ
อืมน่าสนุกดีนะอ่ะ
แต่ต้องขอโทษทีนะแว่นตามันมีอยู่แค่สามอันเท่านั้น
เดี๋ยวต้องพูดแบบนี้แง่ๆเลย
เออคือว่ามันบังเอิญนะนะ
ฮะ
แว่นตามีสี่อันพอดีเลยด้วย
ชัยโย ทรี ดี ทรี ดี
เอาละระหว่างที่ดื่มน้ำผลไม้ชั้นดีก็มาดูกันเลยละกันนะ ที่เนี่ยเป็นห้อง home theater ของบ้านฉัน รับรองว่าจะรู้สึกเหมือนได้เข้าไปอยู่ในหนังจริงๆเลยล่ะ ปิดม่านก่อนนี่ <laughs> เอ๊ะชึบเตรียมตัวพร้อมแล้วใช่ไหมพวกเรา เอาละ
ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
<laughs> ฮะอะไรอะไร
ว้าน้ำผลไม้หกหมดเลย
เป็นเลยหรือเปล่าจ๊ะโนบิตะ
เป็นน้ำผลไม้จริงๆเหรอเนี่ย
เอ้ย
ฮะไม่ใช่ฉี่ราดหรอกเหรอ
กลัวจะฉี่ราดมากกว่ามั้งแก
ถ้าจะฉี่ก็ต้องไปห้องน้ำสิ
น้ำผลไม้ต่างหาก
<laughs> พรุ่งนี้ไปโพธนาดีกว่า
โนบิตะ
เออเออเออโนบิตะ เอ๊ะหรือหรือว่านาย
เฮ้ยไม่ใช่นะฉันดื่มน้ำฉันดื่มน้ำแล้วดูหนังสามมิติใจแอนกับซึเนโอะหาว่าชีราชิสุกะว่าเป็นห่วงว่ายังไง
ฮะอภัยให้ไม่ได้ดีละเราต้องใช้ทีวีเป็นเครื่องมือสั่งสอนบ้างแล้ว ทีวีสัมผัสประสบการณ์จริง
เนี่ยมันเป็นทีวีเหรอ ทำไมมีแต่กรอบล่ะภาพสามมิติเจ๋งกว่าตั้งเยอะ
นี่นะไม่ใช่ภาพสามมิตินะถ้าเลือกรายการหนังที่ชอบจากทีวีเครื่องนี้ตัวเราจะได้เข้าไปอยู่ในหนังเรื่องนั้นจริงๆเลยล่ะ
โนบิตะกลับมาแล้วเหรอ
ฮะถ้าแม่รู้เรื่องกางเกงเขาต้องแย่แน่ๆเลยอะ
อยู่ใช่ไหมแม่มีธุระจะคุยด้วยลงมาหน่อยสิ
ธุระเหรอธุระเรื่องอะไรอะ
ถ้าไม่ลงมาแม่จะขึ้นไปเองนะ
โดเรมอน โดเรมอนทำอะไรสักอย่างสิเร็วๆก็ด้วย
โนบิตะ ทำไมกางเกงถึงได้เปียกแบบนั้น
คุณชายจอมเอาแต่ใจ
ไหนท่านเจ้าคะกลับมาแล้วเหรอเจ้าคะ
อืมข้ากลับมาแล้ว
ฮะไหนท่านเจ้าคะกางเกงของท่านเปียกอยู่นี่เจ้าคะ ขออภัยเจ้าค่ะที่ข้าไม่ทันสังเกตเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้นะคะเจ้าค่ะ
อืมฝากได้แล้วกัน
โอ้เมื่อกี้มันอะไรกันนะ
เป็นยังไงบ้างอะโนบิตะสนุกไหมล่ะแบบนี้ฮะ
อืมได้เปลี่ยนกางเกงสบายเลยเออว่าแต่ว่าทำยังไงถึงจะใช้ทีวีเนี่ยสั่งสอนใจแอนกับซอนนิโอได้
อ๋อเรื่องนั้นน่ะง่ายจะตายไปนายก็เลือกหนังเรื่องที่ตัวเองถนัดแล้วก็ชวนสองคนนั้นเข้ามาสิ
เฮ้ยจริงด้วยถ้างั้นก็เลือกเรื่องที่ฉันจะโชว์ความเท่ได้ดีกว่าแบบนี้ก็ต้องเรียกชิสุกะมาด้วยดิ
ทำไมมันมีแต่กรอบล่ะ จะให้ดูภาพนิทานหรือไงอ่ะ
มองว่าคงจะสนุกนะ
แน่นอนอยู่แล้วเอาละเริ่มเลยนะ
เอาแล้วนะเรื่องนี้ใช่ไหม
ศึกตัดสินที่ฟาร์มพีเค
อ๋อคุณพ่อคะ
ยอมซะดีๆเถอะนะเจ้าทารุกิเท่า
กรุณาอย่าเอาตัวลูกสาวของผมไปเลยนะครับถ้าอย่างไงล่ะเอาตัวผมไปแทนเถอะนะครับ
หยุดนะ
ฮะ
ฮะ ปล่อยมือจากเธอคนนั้นเดี๋ยวนี้
อ๋อเสียงนี้มันคุณโนบิตะกลับมาแล้วสินะคะ
เอาปล่อยมือจากเธอซะแล้วก็รีบออกไปจากเมืองนี้เดี๋ยวนี้
ว่างั้นนะให้ออกไปกันเหรอ
ฮะถ้าไม่ออกไปจะมีอะไรไหมเนี่ย
ปืนแห่งความเที่ยงธรรมจะสั่งสอนพวกนายยังไงเล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่นะสามกระบอก ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงยิงยิงโอ้โหถูกเลยอ้าวโอ้โหโอ้โหมันแม่นเหลือเกินอ๋อโอ้ย
เป็นไงเป็นไง
โอ้โห เอ้ยฝากไว้ก่อนเถอะ โอ้โหจะเก่งว้ายไปแล้ว
ธรรมะย่อมต้องชนะอธรรมเสมอ
คุณโนบิตะกลับมาทันเวลาพอดีเลย
จบ
เฮ้ยสนุกชะมัดเลย
ไม่เห็นสนุกสักนิด
ไม่เห็นสนุกสักนิดหนึ่ง
ขี้โกงเล่นเทนวิตาได้บทโชว์เท่อยู่คนเดียวอ่ะ
จริงด้วยไม่มีหนังเรื่องอื่นอีกแล้วเหรอเนี่ย
เออเออคือเออแต่แต่ว่ามันมันคือ
เลือกจากรีโมทคอนโทรลอันนั้นได้ใช่ปะ
ฮะอ๋อคือเออคือว่าอ่าเออไอเออ
เฮ้ยงั้นทีนี้ก็นี่นะตะลุมบอลแล้วดึงขึ้นมากดปุ่มไหนดีดันนี่อ่าอ่านี่ละกัน
เอ๊ะแล้วนี่มันที่ไหนกันน่ะ
เอ้ย
โดเรมอน
ฮะ
นี่มันหนังเรื่องอะไรเหรอ
เออคือคือก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะเพราะว่าใจแอนน่ะดันไปเลือกกดช่องมั่วซั่วเลยนี่นะ
โทษทีละกัน
แต่ ขอโทษที่ให้รอคอยนะครับในเวลาของรายการใครจะเป็นผู้เหลือรอดและรอดชีวิตกลับไปได้
เฮ้ย
ใครจะเป็นผู้เหลือรอดเหรอ
เหลือรอดเหรอ Survivor
ใช่แล้วครับและผู้ชมทางบ้านที่มาร่วมแข่งขันเอาตัวรอดในวันนี้ก็คือพวกเขาเหล่านี้ครับ
ใช่เหรอ จะหาหา
นี่คือป่าในยุคทรีเคเชียสนะครับวันนี้พวกคุณจะแข่งขันกันที่นี่หากใครเอาชีวิตรอดมาได้ก็จะได้เป็นแชมป์ครับ
ยุคครีเทเชียสเหรองั้นก็ยุคไดโนเสาร์อะสิ
ใช่แล้วล่ะครับอ๋อแล้วก็ตามกติกาของรายการแล้วช่วยเอาของวิเศษทุกชิ้นมาฝากไว้กับทางเราด้วยนะครับ
เออเออ ก็ช่วยไม่ได้นะ
โอเค ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ระวังตัวกันให้ดีนะครับทุกท่านเริ่มได้
หนีก่อนละ
นั่นมันไดโนเสาร์กินเนื้อที่ชื่อเวโรซีแรปเตอร์ดิ
เออไดโนเสาร์เร็ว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 
ชอบกินเนื้อวัวเหรอเนี่ย โดเรมอนรีบเอาขนมโมโมทาโร่ทำให้สัตว์เชื่องออกมาสิ
เออโอเค เฉยเออเฉยเออเฉยเอออะไรเนี่ยเออฉันไม่มีกระเป๋าวิเศษแล้วอะดิโอ้ยเจ็บ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยทับฉันแบนเลย อ้าว เป็นยังไง เออมันมันหนีไปหมดแล้วอะ
ท่าทางเหมือนจะกลัวอะไรบางอย่างเลยนะ
รู้แล้ว พวกมันต้องกลัวความเก่งกาจของฉันแน่นอน <laughs> อ๋อ
เป็นไรไป
มีอะไรเหรอ
ว่าไงโนบิตะ
เอออะไรเหรอ
เออ
ฮะ
ฮะอะไรอะไร
ผู้ใหญ่กว่า
เดี๋ยววิ่ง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 
ถึงหนีไปโดนกันแบบนี้หวังโดนจับกินยกกลุ่มแน่นอนแยกกันตรงทางแยกกันก็แล้วกันนะเพื่อน
แล้วแล้วทำไมต้องตามไปทางนี้ด้วยเรา
มาดิว้า
เร็วเข้าเร็วเข้า
ย อ้า
อ้
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยชิซุกะเป็นไงมั่ง
ฉันอยากกลับบ้านแล้วล่ะ
ขอโทษนะ โดเรมอนนั่นแหละที่ผิด
เอา
เอาทีวีพิลึกแบบนั้นออกมาได้ไง
เออว่าไงนะนายไม่ใช่เหรอที่ออกความคิดน่ะ
เอาละเอาละรีบเอาของวิเศษออกมาก่อนเถอะนะ
อ๋อก็เอาไปสิอยากเอาอะไร เดินไปกันแล้วกันนะ
เฮ้ยมีใครอยู่บ้างข้างล่างนะ เหมือนจะไม่มีนะ
ฮะ
งั้นเข้าไปกันดีกว่า
แต่ว่า ฮะอะไรแป๊บๆฮะ
ถ่ายแป๊บๆโอ้โห
ฮะ รีบเข้าไปในช่องนี้เถอะ
หลุดแล้วพันโอ้โหเอ้ยจะจะเข้าไม่ได้เข้าไม่ทันเฮ้ยโอ้โหมันจิกก้นมันจิกก้นน้อยฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะแบบนี้ต้องเจอเฮ้ยลูกมือ เป็นไงล่ะ
จะมีทางออกหรือเปล่านะ
ฮะ
ฮะ อุ้ยในนี้ก็กว้างเหมือนกันแฮะ
อันนี้เอ้ยใช่ล้มล้ม
โอ้ยใจแอนเดินระวังหน่อยสิ
สะดุดอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นเนี่ย
อะสะดุดนี่ป่ะ
ฮะ
ฮะอะไรอะไร
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้โหกระดูกอื้อเลย
จะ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  โอ้ย
โอ้โหหลังมันนี่นะ
โอ้ยจะจะใจแอนท่าทางในนี้จะเป็นโรงอาหารของเจ้าพวกนี้มันนะ
นั่นดิ
ฮะ
โอ้มันนึกว่าเป็นคูปองอาหาร
อุ้ยแลบลิ้นแน่ แม่จ๋าช่วยหนูด้วยแม่จ๋า
เสียงเมื่อกี้นี่มัน
ซึเนโอะไจแอน
แรปเตอร์วิ่งตามมาทางนี้เป็นพวนเลยข้างในนี้เป็นรังพวกมันนั่นโดเรมอนช่วยเอาอะไรออกมาหน่อยได้เปล่าแล้วเข้า
เออเออเออ
ฮะโดเรมอนที่ไม่มีกระเป๋ามันก็แค่ลูกชิ้นสีฟ้านั่นเองล่ะ
ใช่ใช่
เอ้ย
เอาเอาโดเรมอนรีบหนีเร็วเข้า
ทางออกนี่นะ
เร็วเข้าเร็ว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 
เอาเบรกเบรก
เบรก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 ข้างล่างข้างล่างหน้าผา
โอ้ย
อุ้ยดีนะที่เบรกทัน
ไม่ไหวแล้วล่ะแบบนี้ใครจะรอดชีวิตกลับไปได้อะ
โดดเลย
ใจแอน
อ้าว
อ้าวโดด
เออ
เอ๊ะ
อะเดะอะเดะ
ไม่
อ้าว
อ้าว
หายไปแล้ว
จ้าเอ๋รายการดาราจำเป็นครับ
อ้าวอย่างนั้นเหรอ
แต่ว่าใจแอนตกไปจริงๆแล้วอ่ะ
ไอ้
โนบิตะมาทานของว่าง
โอ้
โนบิตะอะไรกันนะทำไมเสื้อผ้าถึงได้เลอะเทอะอย่างนี้นะไปเล่นอะไรที่ไหนมาฮะ เด็กอย่างลูกเนี่ยไม่ใช่เรื่องพูดไม่รู้เรื่องนี่สกปรกเลอะเทอะไปหมดเลยแย่จริงๆเลยนะ
โอ้คุณป้านี่น่ากลัวกว่าแรปเตอร์อีกนะเนี่ย
ไดโนเสาร์จะคิดซ้ายเลยนะเนี่ย
อืมจ้าจริงด้วย
นะสั่งสอนสั่งสอนไม่จับเลย
แม่ครับ
มากเลยแย่ที่สุดเลยเป็นเด็กอะไรก็ไม่รู้
โดราเอมอนทำอะไรสักอย่างสิ